ครับท่านผู้ชมครับผมให้ผู้ชมชมเลสข้อมือนะครับอันเนี้ยผู้ชายใส่นะครับ หนัก4 บาทนะครับอัปปาก้า นะครับเป็นอัปปาก้าทั้งคู่เลยนะครับอีกอันหนึ่งอัปปาก้าขัดเงาอีกอันหนึ่ง นะครับเป็นอัปปาก้าชุบ นะครับเพื่อให้มันมีความเงางามที่จริงแล้วอัปปาก้าเนี่ยทำยังไงมันก็สวย นะครับถ้าขัดเงาเนี่ยลงเคลือบไปเนี่ยนะฮะ บางคนถามว่าใช้แล้วมันจะลอกมันจะดำไหมมันไม่ดำแล้วมันไม่ลอกนะผู้ชม มันไม่ดำแล้วไม่ลอกถ้าจะลอกก็คือสีสันเนี่ยโอ้ยหลายปี สีต่างๆเนี่ยมันก็มีบ้างอะเนาะมันโดนแดดโดนลมบ้านเราอ่ะทาสี ตากแดดนานๆมันยังจางเลยรถก็เหมือนกันนะสีมันก็จะอ่อนลงนิดหนึ่งด้วยความแผดเผาแกจะบอกสีมันแกะกล่องอ่ะมันเป็นไปไม่ได้หรอกครับในมันเขาเอาไปใช้งานนะครับพุทธคุณนะครับพุทธคุณต่างกันอย่างสิ้นเชิงนะครับกับ เหมือนกันไหมเหมือนกันแต่ความ แล้วแต่ยันนะแต่ยันก็เหมือนกันนะท่านผู้ชม ยันเหมือนกันนะท่านผู้ชมนี่คือสุดยอดของเลสนะเดี๋ยวเอาทีละเหรียญเอาทีละองค์ทีละอันดีกว่าเดี๋ยวผมสับสน นะครับมันจะตกแล้วมันจะแตกมันจะเสียหายหลายแสน นะอันนี้คือเลสรุ่นสงน้ำนะครับจะเป็นราหูคู่ นะครับราหูเสวยกับราหู เขาเรียกว่าราหู12 ราศีราหู12 ราศีเนี่ยหมายความว่าไงนะพอเราอ่ะมันมีดวงประจำวันเกิดมีราศีประจำวันเกิดนะครับราศีประจำวันเกิดเนี่ยนะฮะจะ อุดมการหรืออุดมแบบต่างๆเนี่ยก็จะมีเกี่ยวข้องกับพวกราหูนะครับราหูลัคนาต่างๆที่ราหูเข้านะพระเสาร์แทรก นะอะไรก็แล้วแต่มันจะมีปนกันอันนี้ก็คือเป็นมงคลเหรียญนี้เป็นมงคลนะราหูสองราหูราหูพี่ราหูน้องแต่ราหูมันมีสายปางอยู่แล้วล่ะท่านผู้ชมก็เห็นอยู่ว่ามีหลายปางนะอันนี้ก็คือปางที่สุดยอดแล้วก็ปางที่แก้ปีชงใครใส่ไว้ เดี๋ยวก็ป้องกันภัยอันตรายนะเรื่องลายเล็กๆน้อยๆไม่ได้กินหรอกครับไม่ได้กินนะครับป้องกันภัยต่างๆนะครับ นี่ก็คือบุญบารมีหลวงปู่พัดบุญญากาโมวัดห้วยด้วนท่านผู้ชมนะท่านผู้ชมนี่คือ นะความสวยความงามมันแตกต่างแล้วเหรียญมันมีคุณค่าตรงไหนบ้างเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังอีกทีหนึ่งนึง นะนี่ไหมเลข99ไหมท่านผู้ชมจะมี9ล้อมหมดเลย9หน้า9หลัง9ซ้าย9ขวา เลยไป ถึงนครสวรรค์ก็9เลี้ยวเลยคราวนี้ เข้ามาใกล้เห็นไหมเนี่ยเห็นพระราหูไหมฮะ พระราหูนะครับสุดยอดของเกจิสุดยอดของที่เขาใช้กันเสวยราหูวัน เดือนดับนะครับท่านผู้ชมมีประโยชน์ยังไงมีประโยชน์มากนะครับถ้าคนใช้ นะครับอันนี้ทานไปเดี๋ยวผมเอาตรงนี้มาเข้าแทนนิดนึงนะอันนี้ช้างมันเป็นยังไง ช้างก็เป็นสัตว์ใหญ่นะครับแห่งโชคแห่งลาภแห่งบุญบารมีนะครับเป็นสัตว์ใหญ่ในป่าลึกป่าใหญ่ต่างๆนะใครมีช้างนะครับก็เป็นเจ้าบริวารเยอะมากที่สุดนะครับใครที่ใช้แบบช้างนี่ก็ได้ประโยชน์ตรงไหนนะได้บุญบารมีได้สร้างบารมีแล้วก็ บารมีของช้างเนี่ยก็รู้อยู่แล้วมันเยอะขนาดไหน นี่คือรูปของปู่พัดมุญญากาโม นะครับหน้าฉันจะเอียงซ้ายเอียงนิดๆนะท่านผู้ชมนะหน้าฉันจะเอียง นะครับ นี่คือพุทธคุณสุดยอดของเลดนะครับเดี๋ยวมาดูหน้าเลดนะฮะหน้าเลดมีอะไรบ้างหน้าเลดก็จะเป็น อันเนี้ยไม่ได้ลงสีลงยานะอีกแบบหนึ่งไม่ได้ลงสีลงยามันก็จะเป็นแบบนี้ นะครับไม่สวยถ้าลงสีลงยานะแตกต่างกันโอ้แตกต่างกันฟ้าดิน นะครับ แตกต่างกันมากนะครับนี่คือที่ลงยาหน้าแป้นเลดนะท่านผู้ชมนะ หน้าแป้นเลดเนี่ยเอาไปคล้องเอาไปห้อยตรงพระเลี่ยมแล้วก็พระ คล้องนะครับ ก็จะสวยงาม นะครับสวยงามจริงๆนะครับเลดอันนี้เนื้ออัปปาก้าท่านผู้ชมนะความหนาความบางนี่ได้ที่เลย นะครับ สวย นี่ยันหลวงปู่ฉันเขียนอย่างนี้นะครับ2 2 3แฉกนี่แหละฮะเป็นยันหลวงพ่อนะครับ นี่ท่านก็ใช้อยู่นะครับ ยันเนี่ยสำคัญนะครับท่านผู้ชมนี่คือเลด สวยงามนะครับสั่งเช่าบูชาได้ หน้าเลดตัวนี้อยู่ที่700นะครับ ส่วนเลดก็อยู่ที่ 1,500นะครับ 1,500 แบบไหนอะมาดูดิ เนี่ยทั้งหมดนี่เหรอทั้งหมดเนี่ย นะครับทั้งหมดเนี่ย 2,000 2,000 ถ้าซื้อแยกชิ้นจะแพงกว่านะ อันนี้700อันนี้ 2,000 นะอันนี้สองอย่างถ้าซื้อนาทีเนี้ยนะครับนี่ รวมกันเป็น 2,000 ใช่ไหมฮะรวมกันเป็น 2,000 ถูกแล้วถูกที่สุดในโลกแล้วนะครับ